สวัสดีครับ พี่ป๋องจากช่องเรือน้อยคอยปลานะครับ <coughs> พอดีเพื่อนเขาถามมาว่า เอ่อ พี่ป๋องตอนออกเรือเนี่ยต้องเช็คพยากรณ์อากาศเช็คลมหรือว่ามีแอปอะไรดีๆแนะนำไหม ครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำ สำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือว่ามือใหม่นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการออกเรือให้มีความปลอดภัยนะ จะได้ไม่โดนลมไม่เปียกฝน แล้วก็มีเคล็ดลับนิดหน่อย ที่จะแนะนำว่า ทำยังไงให้ได้ตัวให้ได้ปลานะ ปลากินช่วงเวลาไหน แล้วก็ จะได้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ครับ มาดูตัวแรกก่อนเลย ให้เข้ามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า ภาพล่าสุดครับ นี่ครับ เป็นภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา ดูว่ามีกลุ่มเมฆมีฝนไหม วันนี้ค่อนข้างโล่งเลยนะครับ พื้นที่ที่อยู่คือจังหวัดชุมพรเนี่ย ไม่มีฝนเลย ภาพเนี่ยจะอัปเดตทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าตอนบ่ายเนี่ย ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ที่เป็นกลุ่มเมฆพวกนี้ อาจจะเคลื่อนที่เข้ามาถึงก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนบ่ายเนี่ยก็ต้องเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆ เข้ามาดูไว้นะครับ สำหรับณเวลานี้คือ เอ่อ โล่งมาก ถ้าตอนเย็นยังเป็นแบบนี้ก็ การออกเรือก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ ก็น่าออกเรืออยู่วันนี้ ภาพล่าสุด อัปเดตทุกๆหนึ่งชั่วโมงก็เข้ามาดูกันได้ครับ อีกตัวหนึ่ง ทีนี้มาดูเรดาร์ฝนบ้าง เรดาร์ฝน อ่า นี่ดูอยู่ประจำมันก็เลยขึ้นมา เรดาร์ฝนชุมพร นี่ครับ ตอนดูของเรดาร์ของจังหวัดชุมพรก่อน อ่า ในระยะรัศมีที่เรดาร์จับอยู่ ยังไม่มีฝนนะครับ มีก้อนเล็กๆ ก็ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ก้อนเล็กๆก็ตกแป๊บเดียว ภาพบนจะเป็นภาพนิ่ง ส่วนภาพล่างนี่จะเป็นช็อตเคลื่อนไหว อ่า นี่ครับ จะเห็นว่าก้อนเมฆมันเคลื่อนที่จากทิศไหนไปทิศไหน ช็อตเนี่ยรู้สึกจะเป็นการสุ่มภาพทุกๆสิบห้านาทีนะครับ อ่า นี่ไง นี่ครับ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ทางตอนบนชุมพรขึ้นไปประจวบ ก็สามารถเข้าไปดูเรดาร์ของหัวหินได้ครับ เหมือนกันครับ ภาพบนก็เป็นภาพนิ่ง แล้วก็ภาพล่างก็เป็นภาพช็อตเคลื่อนไหวเหมือนกัน ฝนจะอยู่ในทะเลในอ่าวไทยตอนบน ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ทางชุมพรตอนล่าง หรือสุราษฎร์ก็เข้าไปดูเรดาร์ของสุราษฎร์กันครับ อ่า เนี่ยเรดาร์ของสุราษฎร์จับเจอกลุ่มฝนแล้ว น่าจะเยอะเหมือนกัน เขียวๆเลย แล้วก็ฝนน่าจะตกทางนู่น พังงา กระบี่ ตรัง ใต้ตอนล่างวันนี้ฝนน่าจะเยอะอยู่ครับ ถ้าฝนที่มันค่อนข้างก้อนใหญ่หนาแน่นก็จะเป็นสีเหลืองสีส้มเนี่ยครับ นี่ภาพเคลื่อนไหวของเรดาร์สุราษฎร์ เนี่ยตรวจพบกลุ่มฝนเริ่มเข้ามาแล้ว นี่แหละครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางก่อนที่เราจะมา จะได้มีความปลอดภัย จะได้ไม่เปียก ดูฝนก่อน อ่า ภาพล่าสุดแล้ว เรดาร์ฝนแล้ว ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ เป็นแอปฟรีที่โหลดมาใช้ได้ แอปตัวนี้มีชื่อว่า Fishing Point ตัวนี้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ถ้าเป็นระบบ Android ก็ไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษ Fishing Point นี่นะครับ Fishing Point อ่า นี่ครับ ตัวนี้ จะเป็นรูปตาเบ็ดสองด้านอยู่ในกรอบสีฟ้า ก็ดาวน์โหลดเข้าไปได้เลย เป็นแอปฟรีครับ เรื่องความแม่นยำก็ถือว่าใช้ได้เลยแอปนี้ ทีนี้ไปดูที่ผมโหลดมาแล้ว Fishing Point ความเจ๋งของแอปนี้ก็คือแผนที่ของเขาจะเป็นภาพจริงเหมือน Google Earth นะครับ นี่ครับ เราสามารถซูมให้เห็นถึงหลังคาบ้านเลย พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นตลาดสดสะพลี สะพานปลา แล้วก็หัวเขื่อนกันคลื่น ก็มีเรือจอดกันอยู่เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ สะพานท่าเสม็ด ทีนี้ลองไปดูที่จอดเรือของเรือน้อยคอยปลาบ้าง ขึ้นไปทางข้างบนประทิวหน่อยนึง อยู่หัวแหลมยางนี่ครับ นี่ เรือน้อยคอยปลาจอดอยู่ตรงนี้ครับ จอดอยู่หลายลำ ที่จอดเรือกับบ้านก็อยู่ห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่ ไม่ถึงกิโลครับ นี่ครับ นี่ที่จอดเรือ นี่บ้าน ก็เดินทางออกมาแล้วก็ลงผ่านนากุ้งมาที่จอดเรือ ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว ทีนี้แผนที่เนี่ยเราสามารถดูทุกจุดทั่วโลก จะไปดูตรงไหนก็ได้ สมมุติว่าเราอยากจะไปดูที่เอาเป็นเกาหลีก็แล้วกัน ที่ที่เคยไปเที่ยวมา เอาเป็นเกาะเชจูก็แล้วกัน นี่ครับ นี่ เมืองเชจู เกาะเชจู ซูมไปเลยครับ ปากปล่องภูเขาไฟ ไปดูแถวชานเมืองหน่อย นี่ครับ เห็นหมดเลย บ้านเมืองเขา ท่าเรือเขา ไปดูที่ไหนก็ได้ครับ พอโหลดมาแล้วก็ลองเข้าไปดู จะได้ท่องเที่ยวไปในตัวด้วย เที่ยวได้ทั่วโลก โอเค ทีนี้จบเรื่องแผนที่แล้ว กลับมาบ้านเราก่อน อ่า นี่ครับ ทีนี้ที่อยากแนะนำก็คือตรงนี้ครับ สามขีดมุมซ้ายด้านบน ตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปเลย มันจะเป็นการดูน้ำขึ้นน้ำลง ดูลม ดูคลื่น ดูฝน เพื่อเป็นการ เอ่อ เพื่อความปลอดภัยก่อนที่จะมา จะได้ไม่มาเสียเที่ยว จะได้ปลอดภัย จะได้ปลาได้ตัวกลับบ้านนะกัน อ่า มาดูกลุ่มนี้ก่อน กลุ่มที่อยากจะแนะนำเป็นอันดับแรกคือกลุ่มนี้ครับ ตัวแรก Fish Activity ตัวนี้จะเป็นเวลาที่ปลากินเบ็ด ในแอปที่เขาพยากรณ์คาดหมายไว้ นี่ช่วงปลากินเบ็ด ส่วนตัวนี้เป็นคลื่น คลื่นแรงไหม คลื่นสูงไหม ตัวนี้สำคัญครับ ตัวนี้น้ำขึ้นน้ำลง ตัวนี้สำคัญ มีผลกับการได้ปลาเลย น้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลง ตัวนี้ก็สำคัญอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นการพยากรณ์ฝน ลม ครับ ตัวนี้พยากรณ์ ตัวนี้ก็เป็นอุณหภูมิ กลางวันกลางคืนอุณหภูมิเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้สำคัญเท่าไหร่ครับ โอเค อ่า ทีนี้มาดู ตัวแรก Fish Activity ตัวนี้ว่าเวลาปลากิน จุดแดงที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราอยู่ในแอปนี้เขาพยากรณ์ว่าเป็นช่วงที่ปลาน่าจะยังไม่กิน ส่วนปลาที่ที่เวลาที่ปลาน่าจะกินถัดจากนี้ไปก็นี่ประมาณนี้ สามโมง ส่วนเวลากลางคืนก็จะเป็นเวลาประมาณนี้ สามทุ่มครึ่ง แนวทางในการดูคอนเทนต์ Fish Activity ตัวนี้ก็คือก่อนเวลาที่เขาพยากรณ์เราอาจจะมีเหยื่อที่ต้องเปลี่ยนให้เหยื่อมันสดไว้ ก่อนเวลานี้สักแป๊บหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสได้ตัวมากขึ้นประมาณนี้ครับ ตัวนี้คลื่นเว็บ ช่วงนี้ลมฝั่งตะวันออกไม่มีครับ มันจะเป็นลมตะวันตกลมมาจากในฝั่ง คลื่นก็เลยจะไม่สูง คลื่นอยู่ ศูนย์จุดสาม เมตร แต่ถ้าคลื่นช่วงหน้ามรสุมอาจจะเป็น สอง เมตร สาม เมตร ตอนนั้นตัวเลขก็นี่นี่ก็จะเปลี่ยนไป ตอนนี้คลื่นต่ำมากครับ ตัวนี้ตัวสำคัญ ตัวนี้น้ำขึ้นน้ำลง เนี่ยครับ ตอนนี้น้ำแห้งสุดอยู่ <coughs> ตอนเที่ยงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงนี้น้ำแห้งอยู่ เวลาช่วงที่ลากกรอบสีแดงให้ช่วงนี้ครับ จะเป็นช่วงกลางวัน ที่น้ำแห้ง เวลาเนี่ยจะเหมาะสำหรับการเดินตีปลาเก๋า ริมโขดหินริมฝั่งนะครับ เพราะว่า ยิ่งน้ำแห้งเท่าไหร่เราก็มีโอกาสที่จะเดินไป ที่ที่มันอยู่ แล้วก็มีโอกาสเจอตัวมากกว่าตอนที่น้ำเต็มฝั่ง เวลากลางวันช่วงนี้เหมาะสำหรับการตีปลาเก๋ามากครับ น้ำขึ้นน้ำลงถ้าเป็นช่วงกลางคืน ถ้าเป็นช่วงกลางคืนน้ำจะขึ้นช่วงน้ำขึ้นกลางคืน สำหรับเพื่อนนักตกปลาที่ได้เหยื่อหมึกได้เหยื่อแล้วตอนกลางคืน ช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงที่แนะนำว่า ให้ระมัดให้ระวังไว้ช่วงนี้ปลาจะกินช่วงนี้แหละครับ จะได้ตัวช่วงนี้แหละ แนะนำให้เป็นช่วงนี้เลย <coughs> ส่วนน้ำขึ้นน้ำลงนี่ยังดูได้อีกแบบหนึ่ง กราฟ กราฟน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยยังดูได้อีกแบบหนึ่งคือมาจิ้มตรงนี้สามขีดมุมขวาตัวนี้ กราฟก็แสดงในลักษณะแนวนอนแบบนี้ครับ วันนี้ที่เป็นสีแดงเนี่ย นี่ครับสีแดง นี่วันนี้ น้ำแห้งกลางวัน ลบศูนย์จุดสามเก้า ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปกตินิดหน่อย แล้วก็กลางคืนน้ำเต็มฝั่ง ประมาณสี่ทุ่มนั่นแหละ เมตรห้าเก้า น้ำ แห้งสุดกับสูงสุดค่อนข้างห่างกันเยอะ น้ำโตครับวันนี้ มันมีโอกาสที่น้ำมันจะเคลื่อนที่ตอนน้ำขยับขึ้นลง มีโอกาสที่ปลาจะกิน ที่ศัพท์ชาวประมงพื้นบ้านเขาอาจจะเรียกว่าน้ำเดินช่วงน้ำเดินนะครับ ช่วงนี้ก็ เหมาะสำหรับการตกปลา แต่พอดีพื้นที่ที่อยู่ตอนนี้น้ำเสียพอดีครับ น้ำเป็นแพลงก์ตอนสีเขียวเป็นขี้ปลาวาฬอยู่ เมื่อเช้าลงไปดู น้ำ น้ำแบบนี้ปลาหมึกไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวต้องตัดสินใจอีกทีตอนเย็นก่อนว่าจะออกดีหรือเปล่าหรือหรือไม่ได้ออก นี่ครับดูเดือนมิถุนากรกรกฎา สิงหาดูล่วงหน้าไปได้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูอีกตัว ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน พยากรณ์ weather ตัวนี้ นะฮะ ตัวแรกนี่เป็น อุณหภูมิรายชั่วโมง ตัวนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีผลไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ ตัวนี้ สำคัญตัวนี้เป็นฝนครับ การคาดหมายช่วงกลางวันก็จะมีฝนนิดหน่อย สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มก็จะมีฝนนิดหน่อย ส่วนเวลา กลางคืน กลางคืน <coughs> กลางคืนไม่มีฝน ก็ถ้าออกเรือก็น่าจะสบายใจได้ระดับหนึ่ง ไม่มีฝน ตัวต่อไป ลม เนี่ยครับดูหัวลูกศร มันจะเป็นลมฝั่งตะวันตกจากซ้ายมือ ฝั่งตะวันตก จากซ้ายมือเคลื่อนที่ ไปฝั่งตะวันออก เพราะว่าช่วงนี้เป็นมรสุมฝั่งตะวันตกมาอยู่ กลางคืนลมก็เบาลงเบาลงนะครับ นี่ครับ ออกเรือก็น่าจะสบายสบายได้ช่วงนี้ ส่วนตัวนี้ ความกดอากาศ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูครับเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ช่วงมรสุมลมว่าว ไม่ใช่ช่วงฤดูหนาว ความกดอากาศสูงตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้ครับความกดอากาศ ตัวเลขก็จะไม่เยอะ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น ถ้าเป็นตัวล่างตัวนี้ จะเป็น พระอาทิตย์ ขึ้น กี่โมง ตกกี่โมง ก็ประมาณนี้ครับ ข้างบนก็เป็นพระจันทร์ นี่ครับ นี่พระจันทร์ เอ่อ วันนี้น่าจะประมาณแรมสองค่ำสามค่ำประมาณนี้ครับ นี่ครับพระจันทร์ยังเกือบเกือบเต็มดวงอยู่ นี่ครับ แต่ว่าพระจันทร์น่าจะขึ้นขอบฟ้าตะวันออกประมาณสัก สองทุ่มสามทุ่ม ประมาณนี้ โอเค กลุ่มนี้ ดูไปแล้วแนะนำไปแล้ว ทีนี้ มาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มข้างบนนี้ นี่ครับกลุ่มข้างบนนี้ เป็นการมาร์กตำแหน่งสำหรับแอปที่เราไม่ได้ สมัครเสียค่าบริการ เราจะมาร์กตำแหน่งได้ห้าจุด ในระบบ การใช้แอปฟรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นการมาร์กตำแหน่ง ปะการังเทียมหินกองที่เราได้เบอร์เส้นรุ้งเส้นแวงมาแล้วก็มาลงตำแหน่ง เพื่อที่ เอ่อ เราจะได้วิ่งไปเข้าหมายได้ตรงตำแหน่งนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นจุดที่เรา ไปอยู่ในจุดที่เราไม่ได้มาร์กตำแหน่งมาก่อน แล้วบังเอิญว่าได้ปลา ปลากินตรงนั้น ก็สามารถมาร์กตำแหน่งตรงนั้นไว้เซฟไว้ เพื่อที่คราวหลังจะได้ มาอยู่ตรงนั้นได้อีก เดี๋ยวจะแนะนำการ มาร์กพิกัดในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ โอเค